Sirichai Fabric สวัสดีค่ะ ไอเดียงานผ้าในวันนี้นะคะ ต้าจะมาสอนเพื่อนๆทำเปียคาดผมจากผ้าซาตินกันค่ะ จะมีอุปกรณ์และวิธีการทำอย่างไรบ้างนั้นไปรับชมกันได้เลยค่ะ อุปกรณ์ในวันนี้นะคะ ต้าก็จะใช้เป็นผ้าเคปซาตินสีทองค่ะ ยางยืด ใยสังเคราะห์ เข็มหมุด กรรไกร ไม้บรรทัดและก็ปากกาค่ะ อุปกรณ์พร้อมแล้วเราไปรับชมวิธีการทำได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาตัดผ้ากันค่ะ ตัดผ้าขนาด สี่คูณห้าสิบห้า เซนนะคะ จำนวน สาม ชิ้นค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นขนาด สามสิบคูณหก เซนนะคะ จำนวน หนึ่ง ชิ้นค่ะ และยางยืดนะคะ ความยาวประมาณ ยี่สิบ เซนค่ะ ใช้ความหนาได้ตามที่เพื่อนๆต้องการเลยค่ะ เราจะมาทำส่วนของเปียผ้ากันนะคะ เริ่มจากให้เพื่อนๆหงายด้านถูกของชิ้นงานขึ้นแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ประกบชิ้นงานเข้าหากันค่ะ ใช้เข็มหมุดยึดไว้แบบนี้นะคะ ทำแบบนี้ตลอดทั้งเส้นเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นก็นำไปเย็บค่ะ เราจะทำแบบนี้ทั้งสามชิ้นเลยนะคะ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ทำการกลับด้านผ้าออกมาได้เลยค่ะ โดยการใช้เหล็กกลับไส้ไก่แบบนี้นะคะ กลับด้านผ้าออกมาค่ะ กลับด้านผ้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำชิ้นงานนะคะ ไปยัดใยสังเคราะห์กันค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาทำให้ตัวเปียผ้าของเรานะคะ พองขึ้นด้วยใยสังเคราะห์ค่ะ วิธีการทำนะคะ เราก็จะนำใยสังเคราะห์นะคะ ยัดใส่เข้าไปในชิ้นงานที่เราได้ทำการเย็บไว้เมื่อสักครู่นี้ค่ะ ยัดให้พอขึ้นรูปประมาณนี้นะคะ ทำแบบนี้ทั้งสามเส้นเลยค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ยัดใยสังเคราะห์เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะใช้ตัวกิ๊บดำค่ะ หนีบปลายเอาไว้นะคะ ได้ออกมาแบบนี้เรียบร้อยนะคะ เราก็จะทำการสานเป็นเปียเลยค่ะ สานมาถึงด้านปลายแบบนี้นะคะ เราก็จะรวบเปียไว้แบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัดให้เสมอกันนะคะ จากนั้นก็ใช้ตัวหนีบค่ะ หนีบชิ้นงานไว้ด้วยกันเลยค่ะ เราก็จะได้ออกมาเป็นเปียแบบนี้นะคะ สานเปียเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำไปเย็บปิดทั้งสองด้านเลยค่ะ หลังจากที่นำไปเย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะใช้กรรไกรนะคะ เก็บส่วนเกินของชิ้นงานค่ะ ไม่ต้องตัดลึกมากนะคะ เราก็จะพักส่วนของเปียไว้ก่อนนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะมาทำส่วนของผ้าที่สำหรับสอดยางยืดด้านล่างนะคะ หงายด้านถูกของชิ้นงานขึ้นแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ประกบชิ้นงานเข้าหากันค่ะ กัดเข็มหมุดเสร็จเรียบร้อยก็นำไปเย็บได้เลยค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ทำการกลับด้านผ้าได้เลยค่ะ กลับด้านผ้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะทำการ สอดตัวยางยืดนะคะ เข้าไปไว้ด้านในของผ้าที่เราเย็บเมื่อสักครู่นี้นะคะ พอพ้นออกจากผ้านะคะ ก็ดึงให้ตัวยางยืดนะคะ ยื่นออกมาข้างนอกแบบนี้นะคะ ทั้งสองด้านเลยค่ะ จากนั้นก็ใช้เข็มหมุดหรือว่าไม้หนีบก็ได้นะคะ ยึดชิ้นงานไว้ด้วยกันก่อนค่ะ ปรับตะเข็บเย็บให้อยู่ตรงกลางชิ้นงานแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ เราจะนำทั้งสองชิ้นมาประกบกันนะคะ วิธีการทำค่ะ เราก็จะ ใช้ หงายด้านผิดของชิ้นงานขึ้นแบบนี้นะคะ ด้านที่มีรอยตะเข็บที่เราถักซ่อนไว้ด้านหลังนะคะ หงายขึ้นแล้วก็ หงายด้านผิดที่เป็นรอยตะเข็บของชิ้นงานที่เป็นส่วนของยางยืดแบบนี้นะคะ แล้วก็วางทับลงไปแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ถอดเข็มหมุดตัวนี้ออกค่ะ แล้วก็กัดเข้าไปเลยค่ะ เป็นการยึดตัว ยางยืดแล้วก็ตัวชิ้นงานที่เป็นเปียนะคะ เอาไว้ค่ะ จากนั้นก็ล่นส่วนของผ้าลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปเย็บค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราก็ใช้กรรไกรนะคะ เก็บเศษด้ายออกก่อนค่ะ ต่อมานะคะเราก็ทำการพับขอบของ ผ้าที่เราสอดเอาไว้นี่นะคะ เข้าด้านในค่ะ พอพับได้แล้วนะคะ เราก็ บีบตัวยางยืดกับชิ้นงานที่เป็นผ้าเป็นเปียผ้านะคะ แล้วก็สอดเข้าไปไว้ด้านในของตัวยางยืดเลยค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ทำการเย็บปิดได้เลยค่ะ เราจะทำแบบนี้นะคะ ทั้งสองด้านเลยค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ แน่นแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะทำอีกด้านหนึ่งเหมือนกันเลยนะคะ วิธีการทำก็คือเราจะเย็บส่วนของ ส่วนของยางยืดก่อนค่ะ แล้วก็นำไปเย็บทับเลยนะคะ จากนั้นก็ทำเหมือนกันค่ะ พับผ้าด้านนี้นะคะ แล้วก็สอดทั้งหมดเข้าไปไว้ด้านในผ้าค่ะ แล้วก็เย็บซ้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับที่คาดผมเปียจากผ้าค่ะ วิธีการทำไม่ยากเลยนะคะ เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ กดติดตามช่อง Sirichai Fabric ของเราไว้ด้วยนะคะ แล้วต้าจะนำไอเดียงานผ้าที่ทำง่ายๆมาฝากกันอีกค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ